คลิปนี้ตัดมาจาก live stream ของผมจากเพจ Facebook ทุกวันอังคารเวลา สองทุ่ม หากใครอยากฟังสดๆ สามารถไปกดติดตามไว้ได้เลยนะครับ
คือถ้าถ้าเวลาเราพูดถึงการติด lead อันนี้ right arm เนาะ left arm แล้วก็ foot lead ไอ้สามเหลี่ยมเนี้ยเราเรียกว่า Einthoven triangle มันจะเป็นตัวบอกทิศทางของเรา ว่าแต่ละ lead ที่เราติดอ่ะ มันชี้ไปทางไหน อ่า lead หนึ่งเนี่ย lead หนึ่งวิ่งจาก right arm ไป left arm อันนี้ก็คือ lead หนึ่ง lead หนึ่งอยู่นี่ right arm ลง foot คือ lead สอง left arm ลง foot คือ lead สาม ทีนี้เวลาเราติดสลับ เคสของเราเนี่ย เป็นเป็น arm lead reversal ก็คือ Einthoven triangle เขาจะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้น lead หนึ่งเขาอะจะมีทิศตรงข้าม ส่วน lead สองอะ lead สองที่เราเห็นในกระดาษ EKG แล้วอะจริงๆแล้วอะมันคือ lead สาม ส่วน lead สาม จริงๆแล้วทิศทางมันคือ lead สอง เช่นกันกับตัว เอ วี แอล เอ วี อาร์ เอ วี เอฟ ไอเนี่ยก็จะกลับกัน ก็คือทิศเนี้ย เอ วี แอล ของเขาอะจริงๆแล้วคือ เอ วี อาร์ แต่ เอ วี เอฟ เหมือนเดิม ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราติด แขนกับขาสลับกัน เราก็ต้องมาดูว่าเราติด ข้างไหนสลับ ถ้าสมมุติว่าเป็น แขนขวา อันนี้ก็จะยากขึ้นไปอีก lead หนึ่ง lead หนึ่งจะโชว์ทิศทางนี้ จะกลายเป็นกระจกของ lead สามอ่ะก็คือเป็น lead ลบสาม หนึ่งคือ lead ลบสาม lead สอง lead สองคือ right arm ลงไปฟุตใช่ไหม right arm ลงฟุตก็คือทางนี้ lead สองจะกลายเป็น lead ลบสอง ก็คือหน้าตา lead สองเนี่ยจะกลับหัวจากปกติเลยเป็น mirror เลย ส่วน lead สาม left arm ลง foot lead สามจะกลายเป็น lead ลบหนึ่ง คือกลับกันมั่วไปหมดเลยอันนี้ มันมันต้องจินตนาการนิดนึง อย่างเช่นว่าปกติ ถ้าเราเห็น lead หนึ่งเป็นแบบนี้ มันก็ lead ลบหนึ่งเนี่ยก็จะพลิก อย่างนี้เลย ตรงข้ามกันชัดเจน ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นอีกแบบหนึ่ง ก็คือ อ่า right arm อยู่นี่เนาะ แล้วก็ foot แล้วก็ left arm แบบนี้จะมีผลค่อนข้างเยอะ lead หนึ่งในแบบเนี้ย คือ lead สอง ก็คือใน EKG แผ่นที่เราติดผิด หน้าตาของ lead หนึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ย คือ lead สองที่แท้จริง lead สอง หน้าตา lead สองของเขาคือจริง ๆ แล้วคือ lead หนึ่ง หนึ่งกับสองสลับกัน ส่วน lead สาม lead สามเนี่ยจะเป็น lead ลบสาม เพราะฉะนั้นเวลาที่เราติดแขนซ้ายกับขาซ้ายสลับกัน มันจะทำให้คนไข้ inferior wall กลายเป็นคนไข้ high lateral wall STEMI ได้ อันนี้คืออ่าน wall ผิดนะครับ ก็เจอเคสบ้างนะ ที่แบบบางทีติดมาแผ่นหนึ่งดูเป็น inferior wall STEMI แล้วพอทำซ้ำปุ๊บ เฮ้ยทำไม wall มันเปลี่ยนวะ มันกลายเป็น high lateral wall อันนี้แสดงว่าเราติดแขนซ้ายกับขาซ้ายสลับกัน การดูติด lead ผิดนี้ใช้จินตนาการพอสมควรครับ ใช้จินตนาการพอสมควร
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปครับ หากใครอยากให้ผมพูดเรื่องไหน ลองคอมเมนต์มาดูด้านล่างกันได้เลยครับ